มะกอกป่าค่ะ ของฝากจากแม่จากกาญจนบุรีค่ะ แม่ส่งมาให้ตอนเมื่อวานตอนเช้านะคะ วันนี้ถึงวันนี้เที่ยงค่ะ ถึงวันนี้เที่ยงโดยขนส่งไปรษณีย์ไทยค่ะ ไม่มีของไม่มีชำรุดเสียหายนะคะ ของยังใหม่เหมือนเดิม เหมือนกับเพิ่งจะเก็บมาสดๆร้อนๆอะไรประมาณนั้นแหละเนี่ยมะกอกป่าเนี่ย คือเคลียร์ จะเอามาตำส้มตำแล้วก็จะเอามาต้มส้ม ต้มส้มปลา หรือว่าต้มส้มไก่ หรือว่า จะเอามาทำลาบก็ได้ลาบปลานะลาบปลานะเราก็ใส่ไอ้บีบบีบมะกอกเนี่ยที่มันสุกๆเนี่ยใส่เลยโอ้โหหอมมากเลยแหละ <laughs> พูดแล้ว พูดแล้วก็กลืนน้ำลายเลยน้ำลายไหลแล้วมันมะกอกเนี่ยมันหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ หอมหอมเนี่ย ถ้าเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยู่ในจอนะจะได้กลิ่นเลยแหละโอ้โหหอมมาก หิวเลยเนี่ย เอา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 มาทำไอ้นี่ก็ได้เอามาพล่ากุ้งอ่ะ เอามาพล่ากุ้งอ่ะเราก็ซื้อกุ้งไอ้กุ้งแชบ๊วยก็ได้ถ้าไม่มีกุ้งฝอยอ่ะ เราก็เอามาหั่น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 แล้วเราก็เอามา พล่าใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่มะกอกใส่มะกอกแทนมะนาวอ่ะ อร่อยมากเลยแล้วหอม เนี่ยค่ะของฝากจากแม่ เออเป็นมะกอกป่าค่ะของฝากจากแม่จากกาญจนบุรีค่ะ